กาแฟ งาดำ กินตอนเช้า ถั่งเช่า กินตอนเย็น สวัสดีครับพี่พี่น้องครับ ถามอีกวันนี้ ทานข้าวกันหรือยัง ตังเข้ากระเป๋าไหม สงสัยไหมว่าคนอินดีมทำไมตังเขาถึงไหลเข้ากระเป๋าครับ ขออนุญาตชงกาแฟแป๊บหนึ่งครับ Coffee ไอ ดี เอ็ม มีถั่วขาว สำหรับพี่น้องที่ต้องการควบคุมน้ำหนักตัวเอง ก็จะสามารถที่จะก็เรียกว่า ถ้าเราสามารถควบคุมได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่เราเตือนภัยใกล้ตัว ภัยจากไหนครับพี่น้องครับพี่น้องดูด้านหลังผม นะ จำเลขนี้ได้ไหมศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง หก ผมให้ดูอีก นะ อ่านี่ใบหนึ่งเดี๋ยวนะแล้วก็ใบที่สอง พี่ๆน้องๆจะได้เปรียบเทียบได้ครับ เนี่ยพี่น้องพี่น้องเปรียบเปรียบเทียบได้ นี่ก็คือ มิจฉาชีพ เขาแอบอ้างนะครับ ขณะที่ผมกำลัง กำลังไลฟ์กำลังตัดต่อ วี โอ อยู่ เขาก็จะโทรเข้ามา พอโทรเข้ามาเสร็จปั๊บไหมครับถ้าบางคนตกใจก็รับแต่ผมไม่ตกใจ เพราะรู้ว่าเป็นเบอร์มิจฉาชีพ เอ้าผู้หมวดเบอร์นั้นเขาเป็นเบอร์ธนาคารจริงๆใช่ไหมครับใช่ครับ แต่ไอ้ที่มันสามารถโทรหาเราได้เนี่ย มันจะมีรถเขาเรียกว่ารถโมบายรถอะไรสักอย่างมันก็สามารถเชื่อมต่อ เชื่อมต่อเสร็จแล้วมันก็สามารถก็เรียกมีวิธีในการ มิจฉาชีพ เพื่อที่เรา พี่น้องเราดูนะมันเป็นการสุ่ม สุ่มดูสุ่มดูสุ่มดู ไอ้คนที่ไม่ใช่มันก็ connect connect ต่อไปต่อไปจนกว่าว่าจะเจอเหยื่อที่ หลง แล้วก็ลืมนอกจากหลงลืมกลัว สุดท้ายก็ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนี่ก็เป็นภัยจากมิจฉาชีพ ไอ้อย่างนี้ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับ thaipoliceonline dot com เดี๋ยวหลังจากจบรายการผมจะขึ้นไปให้ว่าหนึ่งสี่สี่หนึ่งโทรไปที่โรงพัก ที่อยู่ใกล้เคียง พอพี่น้องเจออย่างนี้เสร็จ พี่น้องก็เอาหลักฐานข้อมูลที่แคปหน้าจอเนี่ย ไปแจ้งกับพนักงานสอบสวนอีกรอบหนึ่ง เตือนภัยใกล้ตัว วันนี้หลายๆท่านพอได้เจอแล้วก็อย่าลืมบอกต่อกันเอออย่างนี้วิธีแก้ก็คือมาเวลามิจฉาชีพโทรมาพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้ไม่ต้องไปคุยกับมันเสียเวลา ถ้าเป็นไปได้บล็อกกัน หลายๆท่านจงโชคดี มีเงินล้าน จะอยู่ในบ้านหรือออกจากบ้านให้เงินล้านไหลเข้ากระเป๋า <laughs>